สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและก็สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูจีวิชาทัศนศิลป์นะคะ ครูจีก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องทัศนธาตุ ทัศนธาตุที่เกี่ยวกับเรื่องสี สีวันนี้ครูจะนำเรื่องสีนะคะ นักเรียน นำมาวาดภาพนำมาระบายสีพื้นหลังของภาพ ให้ภาพสวยงาม โดดเด่น เห็นแล้วปั้วแล้วปังแล้วโดน อ่าแล้วว้าวนะคะ นักเรียนอ่า นักเรียนพร้อมที่จะไปเรียนเกี่ยวกับการวาดระบายสีพื้นหลังกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนักเรียนไป สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและก็สวัสดีเด็กๆนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูจีวิชาทัศนศิลป์อีกเหมือนเคยนะคะอ่าวันนี้ครูจีจะมีเรื่องมาสอนเกี่ยวกับการระบายสีพื้นหลัง ระบายสียังไงให้ปัวให้ปังให้โดนเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนอ่ะเทควันนี้เทคนิคง่ายๆ ก็แค่อ่าการระบายสีนะคะ เราจะมาระบายให้มันปังให้มันว้าวนะนักเรียนอ่ะทีนี้ อ่าเราจะ มาเริ่มขั้นตอนแรกเลยนะคะอ่าขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ นักเรียนเตรียมกระดาษเตรียมสีเรียบร้อยนะคะ สีอ่าสีเรามีแล้วเราเตรียมสีกระดาษดินสอดินสอยางลบให้ครบอ่ะทีนี้พร้อมเรียนกันไป อ่าทีนี้อ่านักเรียนนะคะอ่าขั้นที่หนึ่งในการระบายนะคะ นักเรียนเราก็จะมาพูดถึงเรื่องที่เรียนไปในครั้งที่แล้วที่ครูจีสอนเกี่ยวกับ อ่าการวาดจุดเด่นก่อน การจะทำงานพื้นหลังก็ตาม เราก็จะต้องมีจุดเด่นของภาพก่อนนะคะ เราถึงจะมีองค์ประกอบในการทำพื้นหลังต่อไปนะคะอ่าขั้นที่หนึ่งนักเรียนมีกระดาษนักเรียนอ่าร่างภาพ นักเรียนร่างภาพบนกระดาษ จุดเด่นนักเรียนจะใช้จุดเด่นจำครูย้ำเลยนะคะว่า จุดเด่นอะไรก็ได้ จุดเด่นอะไรก็ได้ นักเรียนจะใช้จุดเด่นอะไรก็ได้ จะเป็นต้นไม้สัตว์อ่าสัตว์คนสัตว์สิ่งของได้ทุกอย่าง เอาเพียงแค่ หนึ่งค่ะหนึ่งหนึ่งอย่างพอหนึ่งอย่างนะคะหนึ่งอย่างอ่ะครูจีก็ได้เลือกเกี่ยวกับการวาดคุณครูนะคะอ่ะทีนี้ต่อไปที่สอง นักเรียนก็จะมาเริ่มในการระบายสีใบหน้า อ่านักเรียน ระบายสีใบหน้าก่อนพอเราวาดเสร็จแล้วเราก็ระบายสีใบหน้า นักเรียนสีที่เราเลือกนะคะนักเรียนดูนะคะขาวเนื้อ เนื้อเข้มเนื้ออมเนื้อออกอมส้มเนื้อชมพูนะนักเรียนเนี่ยเราเราเลือกสีใบหน้าระบายใบหน้าเสร็จเราก็จะมาระบายสีอะไรคะ มือแขนขา อ่านะคะเราก็ตกแต่ง ในการที่ทำแสงเงาเราใช้สีขาวช่วยนะคะนักเรียนเห็นไหมคะตรงกลางที่มันจะมีสีขาว ตรงนี้เราจะใช้สีขาวมาเกลี่ยช่วยนะคะอ่านักเรียนลองฝึกดูนะอันนี้อ่าทีนี้ต่อไปสีต่อไปก็จะเป็นการระบายชุด อ่ะอ่ะครูเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอพูดเรื่องแมสก่อนแมสครูจีใช้สีฟ้าสีฟ้าเฉยๆค่ะสีเดียวสีฟ้าตรงนี้ใช้เข้มหน่อยตรงนี้ เข้มอ่อนลงมาแล้วก็ตรงนี้เว้นขาวขาวนิดนึงเกลี่ยเบาๆอ่ะเห็นไหมก็มีมิติขึ้นมาทันที ชุดส่วนชุดต่อไปสีที่สีชุดนะคะนักเรียนสีชุดครูจีใช้สีน้ำตาล น้ำตาลเข้มส้มอ่อน เหลือง มาทำเป็นสีชุดกากีนะคะชุดชุดชุดข้าราชการครูนะคะนักเรียนอาสีตามนี้เลยค่ะส่วนนักเรียนอาจจะใช้สีขาวมาเกลี่ยเป็นแสงเงา แสงเงานะคะนักเรียนอย่างเช่น อันไหนที่ตรงไหนที่โดน อันนี้โดนโดนแสงมากก็จะสว่างข้างล่าง ไม่ค่อยโดนแสงหรืออยู่ในที่มืดมันก็จะเข้มนะคะเราอาจจะใช้สีดำมาเพิ่มเพิ่มความเข้มข้างล่างเพื่อให้มันมีมิติขึ้นนะคะนักเรียนอันนี้เราเอาคร่าวๆก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาสอนต่อในเรื่องการเทคนิคสี่คนแต่ทีนี้อ่าต่อไปพอชุดเสร็จนะคะนักเรียน เราก็จะตามมาด้วยสีผม ครั้งนี้ลงสีผมได้เลย ผมครูจีใช้สีน้ำตาลเข้มกับน้ำตาลอ่อน ส่วนสีขาวตรงนี้ครูจีใช้ ใช้การเว้นหรือการไล่เกลี่ยสีเบาๆ ไม่ให้โดนตรงนี้มันเลยมีเพิ่มมีแสงเงาตรงนี้แสงมาโดนตรงนี้ตรงนี้ก็จะอ่อนส่วนตรงไหนที่ไม่โดนไม่โดนแสง โดนเป็นมืดก็จะเป็นสีเข้มครูใช้ดำกับน้ำตาลนะคะผมนักเรียนจะใช้สีอื่นก็ได้ค่ะตามใจชอบนะคะ ครูแค่เอาเทคนิคคร่าวๆมาให้ดูอ่ะทีนี้ต่อไปพอระบายสีจุดเด่นเสร็จเราก็จะเริ่มลงสีพื้นเราก็จะใช้ เราก็จะใช้สี กับดินสอนะคะขั้นต่อไป อ่าเราก็จะมาเริ่ม อ่านักเรียนนะคะ พอระบายสีจุดเด่นเสร็จนะคะนักเรียน พอจุดเด่นเสร็จ เราก็จะนำสี ครูเรียงสีเลยนะเรียนเหลืองส้มชมพูม่วงม่วงน้ำเงินน้ำเงินเข้มน้ำเงินแล้วก็น้ำเงินเข้มนะคะเพื่อเราจะทำ สีที่อยู่ด้านหลังแบบนี้นี่ค่ะสีที่อยู่ด้านหลังแบบนี้ นะคะอ่า เราก็จะใช้สีตัวมันเองในการขีดให้เป็นวงกลมหรือวงรีนะคะอ่านักเรียนขีดให้เป็นวงกลมหรือวงรีนะคะ อ่านักเรียนพอนักเรียนขีดวงกลมเสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็จะเอาดินสอนะคะดินสอ ดินสอมาทำเป็นวงกลมนะคะนักเรียนดูนะคะ อ่านักเรียนเอามาทำเป็นวงกลมตรงนี้นะคะ อ่านักเรียนเอามาทำเป็นวงกลมนะคะเขียนเป็นวงกลมเล็กๆค่ะ เขียนเป็นวงกลมเล็กๆทั่วกระดาษเลยนะคะนักเรียนเอาตามความเหมาะสมนะคะนักเรียนไม่ต้องไม่ต้องทีหรือไม่ต้องห่างเยอะนะคะเอาเป็นจุดเล็กจุดใหญ่ได้นะคะนักเรียน อ่า ต่อไปนะคะพอทำเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเริ่มระบายสีค่ะสีที่หนึ่งเราระบายนะคะนักเรียน สีที่หนึ่งเราใช้สี ในการระบายนะคะ นักเรียนดูสีที่หนึ่งนะคะ เราใช้สีเหลืองค่ะ ระบายนะคะ เราเว้นขอบเว้นขาวไว้นะคะ ระบายสีที่หนึ่งคือเหลืองค่ะ แล้วก็เว้นขาวไว้ตรงกลางนะคะ แล้ววงกลมเล็กๆ นักเรียนอย่าไประบายทับนะคะ เว้นไว้นะคะ อ่า สีต่อไปก็คือสีอะไรคะ นักเรียนดูชัดๆเลยนะ สีต่อไปเป็นสีส้มนักเรียน เราใช้สีส้มนะคะ สีส้ม สีส้มนะคะ ระบายสีส้มต่อจากสีเหลืองนะคะ เกลี่ย เกลี่ยสีให้เสมอกันนะคะ อ่า พอสีต่อไป เราใช้สีชมพูค่ะ ใช้สีชมพู อ่ะ สามสีแล้วนะคะ ชมพู ต่อไป เราใช้สีม่วงชมพูนะคะ นักเรียนสีม่วงนะ ม่วงออกชมพูหน่อยนะคะ นักเรียน อ่า นักเรียนก็เกลี่ยสีนะคะ ตอนนี้ อ่า เกลี่ยสี อ่า ต่อไปใช้สีม่วงนะคะ ม่วง ม่วง ต่อไปเป็นสีม่วง ม่วงออกสีม่วงม่วงน้ำเงิน สีม่วงอะนะคะ สีม่วง อ่า ต่อไป เราก็จะระบายเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนไม่ให้โดนวงกลมสีขาวเล็กๆ เป็นอันขาดนะคะ พยายามนะคะ ตรงนี้ ตอนที่จะมาถึงนักเรียนต้องเว้น เว้น เว้นมือนิดนึง เพื่อไม่ให้โดนจุดสีขาวนักเรียนเริ่มเป็นจุดนะคะ อ่า ต่อไป สีสุดท้ายเราก็จะใช้สีน้ำเงินเข้ม เห็นไหมคะ ริมริมน้ำเงินเข้มนะคะ นักเรียนดูนะคะ สี อ่า เป็นน้ำเงินเข้มนะคะ น้ำเงินเข้ม อ่า น้ำเงินเข้มนะคะ อ่า นะคะ อันนี้ครบแล้วนะคะ นักเรียน เสร็จแล้วนะคะ มันยังเกิดการด่างสีมันก็ยังด่างๆอยู่ หรือไม่เรียบร้อยนั่นเองนะคะ นักเรียน นักเรียนก็เก็บรายละเอียดสีให้เรียบร้อยนะคะ อ่า เก็บให้เรียบร้อย อ่า พอเราเก็บสีเรียบ เราก็เริ่มทำเสร็จ เรา เราก็ อ่า สีเริ่มเรียบร้อยนะคะ นักเรียน อ่า ปุ๊บ นักเรียนก็เกลี่ยสี อ่า ทีนี้เป็นการเกลี่ยสีแล้ว ไล่สีเห็นไหมคะ นักเรียน กริป เห็นไหมคะ ไม่มีด่างแล้วค่ะ นักเรียนเริ่มคือสีไม่ด่างไม่อะไรแล้วนะคะ เราก็จะเห็นละออง อ่า เรียก เรียก เรียกง่ายๆ ไอ้จุดๆ อาจจะเป็นวิบวับหรือว่าดาวหรืออะไรก็ได้ เห็นไหมคะ อันนี้คือ คือเสร็จสมบูรณ์ภาพเสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วนักเรียนทำไงคะ เราใช้สีอะไรคะ สีดำหรือสีน้ำตาลเข้มหรือสีอะไรที่ใกล้เคียงให้มันมีน้ำหนักที่เข้มกว่าสีนั้นๆ เอามาตัดเส้น เห็นไหมคะ เพิ่มรองเท้า อ่ารองเท้า ส่วนรองเท้านะคะ รองเท้าครูจีใช้สีดำนะคะ รองเท้าใช้สีดำ อ่ารองเท้านะคะครูใช้สีดำ อ่า นี่ค่ะ รองเท้าวิธีวาดรองเท้า รองเท้าครูจีใช้สีดำ สีดำแล้วเว้นขาว แล้วระบายเกลี่ยเบาๆนะคะ แล้วก็เหลือขาวนิดหน่อยนะคะ ก็จะเป็นแสงเงาของรองเท้านะคะ เห็นไหมคะ นักเรียนเห็นวงกลมไหมคะ แล้วบางวงกลมที่เราเว้นไว้มันก็จะเป็นจุดขาวๆ อ่า อ่านักเรียนอ่า เราก็จะได้ภาพที่สมบูรณ์นะคะ ภาพนี้เราตั้งชื่อว่าคุณครู เห็นไหมคะ อ่าสมบูรณ์แล้วค่ะเป็นท้องฟ้าเป็นกระจายกระจายออกมาจากสีอ่อนไปหาสีเข้มเป็นการไล่สีระหว่างสีอ่อนไปหาสีเข้มนะคะทวนนะคะสีก็คือเหลืองส้มชมพูม่วงม่วงน้ำเงินแล้วก็น้ำเงินสุดท้ายก็คือน้ำเงินเข้มนะคะ อ่าจะได้สีจะได้ท้องฟ้าหรือพื้นหลังแบบนี้นะคะประมาณนี้เลยนะคะนักเรียนเดี๋ยวครูจีจะให้นักเรียนไปฝึกทำ ลองทำไปพร้อมๆกันแล้วนักเรียนนะคะ ส่งงานครูจีก็คือ พื้นหลังสีแบบนี้เลยค่ะบางคนอยากจะใช้สีอื่นได้ค่ะ สีที่ไม่เหมือนครูก็ได้ค่ะแต่จะต้องเป็นการระบายพื้นหลังที่กระจายแสงออกมาแบบนี้เลยนะคะจากอ่อนไปหา เข้ม แบบนี้นะคะนักเรียนจะใช้เป็นเหลืองเหลืองเหลืองเข้ม สีแดงอะไรก็ได้คือนักเรียนตามที่นักเรียนถนัดเป็นการไล่สีนะคะอ่านักเรียนนะคะ ก็ เดี๋ยวใบงานครูจีก็จะให้ในไลน์กลุ่มนะคะ ส่วนตัวจุดเด่นจุดเด่นเนี่ยนักเรียนจะใช้อะไรเป็นจุดเด่นก็ได้จะตัวเราเองหรืออะไรก็ได้ตามที่นักเรียนชอบนะคะ วันนี้ครูจีก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ